เตอร์นะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับคุณบิ๊กเช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วผมได้ซ่อนหาแมปแบบซ่อนหาคนไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาเล่นซ่อนหาแบบสิ่งของกันบ้าง ก็จะมีผู้หาแล้วก็มีสิ่งของนะครับผม คุณบิ๊กพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ เพราะว่าเกมเริ่มแล้วครับ
โอเคครับผม คุณบิ๊กจะได้เป็นอะไรแล้วผมจะได้เป็นอะไรไปดู โห ผมได้เป็นฮันเตอร์อ่ะ คุณบิ๊กแอบเนียนๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมหาเจอ
ผมหาผมไม่เจอ
มา ผมก็อยู่ในห้องนี้นี่แหละครับผม ห้องแบบ ผมอยู่ในห้องประมาณ 15 วินะครับผม ผมก็รอคุณบิ๊กเขาซ่อนก่อน คุณบิ๊กครับ ซ่อนให้เนียนๆนะครับ คุณบิ๊ก
เนียนอยู่แล้วครับ
โอเคเลยครับคุณบิ๊ก ผมจะเริ่มหานะครับ อย่างแรกที่ผมจะเปิดประเดิมก่อนเลยก็คือ เจ้า
เนียนแล้ว
ไป
กด
ตูม ผมฟัน ฟัน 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 เดี๋ยวผมฟันทิ้งหมดเลยนะครับคุณบิ๊ก
โอ้ย อยู่ตรงบันไดอ่ะ
โอ้ คุณหลอกผมไม่ได้หรอก ผมหาคุณเจอแล้วแหละ
คุณฟันมั่วเลยนะครับเนี่ย คุณกระโดดหย่องๆ
<laughs> เออ คุณเจอปืนผมนะ
เฮ้ย แบบ คุณอย่า
คุณได้ยินเสียงปืนผมไหม แค่คุณได้ยินเสียงปืนคุณก็กลัวแล้วแหละ เนี่ย ผมอุตส่าห์ยิงปืน
ผมเห็นคุณตลอดตอนเนี้ย คุณก็อยู่หน้าร้านสีแดง
ไม่ใช่
คุณเดินนะคุณ
ผมอยู่หน้าร้านสีเขียวคุณบิ๊ก คุณอย่ามั่วเนี่ย ผมอยู่หน้าร้านสีเขียว
เพิ่งมากัน
โต๊ะเก้าอี้เนี่ย
คุณหาผมไม่เจอ
ร้านสร้อยเหรอ
มันไม่ยาก ผมนิดเดียวเอง ผมเป็นของง่ายๆอะ
ฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่วะ
เป็นต้นไม้
ต้นไม้ เมื่อกี้เห็นมันขยับ แต่มันไม่น่าใช่ต้นไม้นะครับคุณบิ๊ก เออ โฆษณาขึ้นมา เตือนอะไรเนี่ย โอ้ เนียนจังวะ
มาเลยคุณ คุณนี่
ผมมองไม่เห็นคุณหรอกคุณบิ๊ก คุณมาลองคุณหาผมไหมล่ะ คุณจะได้รู้มุมมองผม
ง่าย ผมอยู่ชั้นสองอะ
ชั้นสอง โอ้ ชั้นสองต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่ต้นไม้ โอ้โห มันมีหลายอย่างคุณ
ใช่เหรอคุณบิ๊ก เนี่ยผมเข้าไปไม่ได้ คุณเข้าไปหลบข้างในหรือเปล่าเนี่ย ข้างในตามร้านอะไรอย่างงี้ คุณเข้าไปหลบหรือเปล่า
ผม ขยับอยู่นะคุณไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นอ่ะเห็นแต่ใบไม้ที่ไหว ทำไมมัน
คือถ้าคุณสังเกต
มีหางตามันเห็น
คุณจะรู้
หางตาผมไม่เห็นแวบๆแถวนี้อ่ะแต่ว่าผมไม่รู้หรือเปล่าเนี่ยผมเห็นต้นไม้ตรงกลางอ่ะใช่เลยอ่ะแต่ไม่น่าใช่วะแต่ผมเห็นเหมือนมันมีบางอย่างขยับอยู่แต่ว่าผมมองไม่เห็นอะไร
คุณเดินผ่านผมไปแค่รอบเดียว
ผมเดินผ่านผมว่าผมเดินวนอยู่ตรงนี้หลายรอบอยู่นะ
คุณผ่านแค่รอบเดียวอะไรของคุณล่ะ คุณลงมาทำไมผมอยู่ชั้นบน
คุณเห็นผมไหมล่ะตอนนี้ผมอยู่ไหน
เห็นคุณอยู่ข้างล่างคุณปั่นเก้าอี้เอาผมไปผมเป็นถังขยะบนนะคุณขึ้นมาให้ทันนะ
ไม่ใช่ผม เอาไปเอออยู่ไหนวะ
คุณไม่ได้
ไหนไหนคุณขยับหน่อยสิ
อยู่นี่
เอ้า เอ้า
คุณเดินมาหน้าผมแล้ว ปั่นผมอะ
โอ้ ทำไมผมหาคุณไม่เจออ่ะผมอยากเป็นคนซ่อนบ้างวะสนุกนะครับผมคนซ่อนนี่สนุกแต่คนหาสิ
เออ
เดี๋ยวผมจะมาถ้าผมได้เป็นคนซ่อนเมื่อไหร่นะคุณมาดูให้เลยว่าคุณตาถั่วแค่ไหน
หนัก
แล้วผมจะไม่
อย่า
ผมไม่เฉลยด้วยประเด็นอ่ะ <laughs> เอาแบบไหนดีครับคุณบิ๊กผมว่าเอาปาร์ตี้คลับน่าจะดีกว่าเนี่ยแบบนี้เลยตู้เกม
โอ้โห
ตู้เกมนี่เกมเยอะนะ
ปาร์ตี้
ไป สาธุขอได้เป็นคนหาคนซ่อนไหมไม่ใช่คนหา <laughs> เฮ้ยเอ้
อยากเป็นคนซ่อน
ยคนซ่อนดีใจดีใจดีใจ <laughs> ทดสอบความตาถ่วงของคุณบิ๊ก
อย่าดี
<laughs> เฮ้ย
เออ
ผมไปของง่ายๆแล้วกัน
ไม่ต้อง อย่าเนียนอย่าเนียนไม่เอาไม่เอา
โอ้โห
ใครจะไปรู้อ่ะ
ผมซ่อนได้แบบคุณไม่รู้แน่นอนอ่ะต่อให้เป็นคุณคุณก็ไม่รู้อ่ะ
ตอนมีจำแมปผมรู้อยู่หรอกผมคิด
ใช่แล้วแต่ว่าผมซ่อนที่ที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ แล้วผมเห็นคุณด้วยอ่ะตอนนี้คุณผมเห็นคุณนะ คุณอย่าลืมนะเขาผมเห็นคุณจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชมดูผมเห็นเขาจริงๆนะเนี่ยขีดขาวๆเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย
คิด
เนี่ยเออ
คุณคิดผมตัวขนาดนั้นเลยเหรอ
น่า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 เขาไปไหนอ่ะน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 ่ะขีดแดงๆขึ้นอยู่น่ะ น่ะเขาระเบิดอีกละระเบิดอะไรอ่ะคุณบิ๊กคุณระเบิดอะไรคุณบิ๊ก
คุณอยู่หรือเปล่า
เออเออเห็นแวบๆเห็นแวบๆเนี่ยเห็นแวบๆเลยเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรใกล้ชิดเลยอ่ะใกล้ชิดมากอ่ะใกล้ชิดมาก
ผมไม่เชื่อคุณคุณบอกผมมาอย่างเงี้ย
<laughs>
เฮ้ยคุณอะไรอ่ะ
เดี๋ยวตอน30วิสุดท้ายผมใบ้ให้แค่นั้นแหละ
ผมถามจริงเหรอวะอยู่ไหนวะ
เป็นที่ที่คุณหาไม่เจอเดี๋ยว30วิผม30วิสุดท้ายเดี๋ยวผมใบ้ให้แน่นอนแต่ว่ารอก่อน ผมบอกเลยว่าถ้าคุณเจอผมเนี่ยโอ้คุณจะแบบ สุดยอดมากเลย
แบบว่าตอนเนี้ย
เออผมใบ้ไปก่อนแล้วกันตอนนี้ผมไม่เห็นคุณ
ถ้าอยู่ ตรงนี้แล้ว
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในระยะสายตาคุณด้วยนะครับคุณบิ๊ก
ล่ะครับ
แน่นอน
คุณอยู่ตรงไหน
อยู่สักที่ของแบบนี้ครับคุณบิ๊กผมใบ้ให้
เอาดีดิ ผมก็ฝันทุกอย่างอะ
คุณฟันดีๆผมไม่ได้อันนั้นด้วยประเด็นอ่ะเออผมบอกเลยว่ากว่าคุณจะหาผมเจอน่าจะกินเวลาไปเนิ่นนาน
คุณเห็นผมจากไหนวะ
ผมไม่เห็นคุณอ่ะผมรอนนี้เหลือ40วิละ40กว่าวิละผมใบ้ให้
นี่เหรอ เดี๋ยวเห็นผม
ผมอยู่ในท่อครับคุณบิ๊ก
ฮะ
อยู่ในท่อมันลงได้คุณลองมาลงมาหาผมเลยมันยากผมใบ้ให้
ท่อเนี่ย
ท่อทุกท่ออ่ะลองลงมาดู สักท่อหนึ่งอ่ะ <laughs> คุณก็ไม่คิดเหมือนผมใช่ไหมล่ะว่าคุณจะลงมาได้
อะไรโอ้โหแล้วของโคตรเยอะเลย
ก็ผมไม่คิดว่ามันจะลงมาได้ไง
ผมว่าคุณ
ผมอยู่สักที่หนึ่งอ่ะสักท่อหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรอแล้วคุณเห็นผมได้ไงวะ
ผมได้ยินเสียงระเบิดอ่ะ <laughs> แค่นั้นแหละแล้วตอนนี้กำลังจะหมดเวลาแล้วชิวๆเลยอ่ะ
คุณ
ลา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  <laughs>
โอ้โหไม่เฉลยด้วย
เนี่ย ตอนนี้คุณบิ๊กอยู่ไหนครับเนี่ยผมหาไม่เจอคุณบิ๊ก
ผมอยู่นี่ผมกระโดดอยู่
โอเคเอาเป็นว่าตานี้จะเป็นตาสุดท้ายที่พวกเราเล่นกันแล้วนะครับผมเพราะว่า เราก็เล่นมานานพอสมควรแล้วก็ วันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายมาดูกันว่าผมจะได้เป็นคนหาหรือคนซ่อนผมขอเป็นคนหาเหอะ
มี
ผมไม่ไหวแล้ว
70เลยนะ
ไม่สิผมขอเป็นคนซ่อนเถอะผมไม่ไหวแล้วนั่นเย้ผมได้เป็นคนซ่อนแล้วคุณบิ๊กตาสุดท้ายปิดจบด้วยสวยเนี่ยคุณบิ๊ก
อะไรอะ โกงวะเนี่ย
ไม่โกงอันนี้เป็นสูตรตาสุดท้าย
อะไรอะผมไม่ผมลืมก็ดิผมว่าผมเรียกอะไร เออ ด่านไหนวะเนี่ยโอ้ยสวัสดีฮะ
ผมบอกเลยว่าแบบนี้ค่อนข้างกว้างนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมองคุณจากระยะเผาขน ผมจะยืนรอคุณชิวๆแล้วกันตรงนี้
เป็นอันนี้ คิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ชิวอยู่นะ ถ้าไม่เจอคือไม่เจอเลยอะคุณบิ๊กแค่นั้นแหละ
โอ้ก็คุณดูด่านดิมันมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
ก็ใช่ไงคุณจะได้เป็นเหมือนผม คุณจะได้รู้สึกเหมือนผม คุณจะได้รู้ น่ะคุณเป็นตรงโซฟาคุณทำอะไรอะ คุณรอดูเลย
ก็ทำไปเรื่อยครับ
คุณรอดูเลย
อะไรอ่ะเฮ้ย
เอ้ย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 เกือบแล้วนะเกือบแล้วนะ โอ้โหแทบจะแนบกายแนบใจเลยเมื่อกี้อะ
เออ
แทบจะแนบกายแนบใจเลยนะครับคุณบิ๊ก
อันนี้ปั่นนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ต้องกดติดตามหรอก
ผมไม่รู้ ไม่รู้อ่ะอันนี้อ่ะผมไม่รู้แล้วเนี่ย
เอ้ยอะไร
คุณบิ๊กคุณอย่าวนกลับมานะคุณบิ๊กมันอันตรายรู้เปล่า
หรอคุณแกล้งผมนะเนี่ย
เดี๋ยวโซฟามันจะกินคุณนะครับคุณบิ๊ก โซฟาแถวนี้มันอันตรายนะคุณบิ๊ก คุณระวัง โซฟากินคนนะครับ
เอ้ยอะไรอ่ะเป็นอะไรอ่ะ
เป็นสักจุดหนึ่งอะแต่ว่าคุณเคยเกือบแนบชิดแนบกายใจผมแล้ว
ใช่หรอผม
<laughs> คุณลองรับรู้จากเสียงหัวเราะผมคุณก็จะรู้เอง จริงๆนะคุณบิ๊ก
คนรู้บอกผมแบบตาถั่วอย่างเงี้ย
แน่นอนผมก็เป็นเหมือนคุณน่ะ
หาไม่เจออะไรอ่ะ
น่ะคุณฟันลมอยู่เลยฟันลมโซฟากินคนหน่อยโซฟากินคุณบิ๊กให้ดูหน่อยครับคุณโซฟา
คุณใบดีใบดีสามสิบนี่
ผมใบให้ก็ผมใบไปแล้วไม่ใช่เหรอผมใบทั้งเกมเลยนะว่า คุณเคยแนบกายแนบใจชิดผมอันนั้นผมพูดความจริงผมบอกตามตรงเลย เอาง่ายๆคุณเดินผ่านผมประมาณ
ถ้าคุณพูดโกหกผม
3 รอบอะคุณมาดูในคลิปได้เลยคุณผมบอกเลยว่าคุณเดินผ่านผมไป3-4
ด้วยนะ
รอบอะ
เฮ้ยผมก็ฟันหมดนะผมผ่านผมก็ฟันหมด
คุณไม่ฟันผมแค่นั้นแหละ
มันจะใช่เหรอ
เนี่ยผมอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณ
เอ้ยโอ้โห
เนี่ยผมอยู่ตรงนี้คุณ
ขวดน้ำโอ้โห
โอเคมาปิดคลิปด้วยกัน
เอาไปกิน
ปิดคลิปกันครับท่านผู้ชมมา
ด้วย
เดี๋ยวผมให้คุณ เดี๋ยวผมปิดคลิปเองก็ได้ครับ มาคุณมายืนข้างผม ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมกับบิ๊กจะไปนี่ต่อ ก็จะ อะไรวะต่ออะไรดีวะบิ๊ก <laughs> โอเคครับทุกคนถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับผมไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย
ดีใจด้วยนะครับ
โอเค